เออพ่อแม่พี่น้องมานั่งฟังร้องฟังลำผู้มาห่วมในการในงานเมื่อนี้ก็ดีเมื่อนี้ประคับประคองกันกับหมอลำสาวหมอลำสุนิสาเสียงเลไลถือว่าเป็นเทือแรกแหกหมานครับสำหรับผมหมอลำอภินันท์น้อยดาวเหนือได้ยังก้าวสาวขาเข้ามาซอยกันซอยงานเมื่อนี้ในรูปแบบหมอลำกลอนประยุกต์บ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องครับนอกจากเสียงลำนอกจากเสียงแค้นขอบคุณนะครับทางการไทยถ้ำนะครับหลายช่องเลยทีเดียวมือดีสามารถเบิ่งย้อนหลังในทางช่อง YouTube เนาะครับเนาะ โอละโน อาลานิเจ้าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง เลี้ยวหานีว่ากุกุสันโทโกนาคามโนกัสสโปโกตโมเลี้ยวว่าเสียเรียเมตยุ ล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง สาธุเรือคุณเมรามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศีลคุณทานอยู่ในวัดในว่า ให้เด้อแม่มาปกมาคุ้มไม่มาคุ้มมาบังให้มากัง มา เลือมยามลำ ไว้ อุลาโน นอคุณ เออ อาลาหานิจาวสาธุเรกะขอนมน้ำนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมเจนึกผู้ที่มาลำหลวงขอให้เสียงของข้าได้ยินไกลไปทั่วพระอินทร์อยู่ป่าลิงเนียมพอลง สาธุเด้อขอให้คุณนูเจ้าครูว่าผู้สอนสั่งขอให้มาเลื่อมกังโตขาพุนลำไม่ลำทั้งขาบ่ได้ทำยาพาสาธุเด้อกะโกนะกะปันเจ้าผู้ลิงเลี้ยมพอละมงละสมองของข้าจะแววไว้ไรเลียละเหมือนนั้นละโอนาที่แม่นผู้ใดเร็วเรียนดิวสาธุเด้อกะลำอยู่วัดกะยให้เป็นกำลำในธรรมกะยให้เป็นบาแพ้มาหงกับพญาไว้ใส่สองสะดือหุ่นให้สมองผู้ขาพญากาเสียบแหลมไปได้ยินแล้วแม่นลำขาบางนั้นลำหนักเอวสาธุนดื้อขอให้กินหนอบดอกกระป๋องเขาสู่สีบังละขอละความเย็นมันคูนพระธรรมกลางเดียมมาเทียมอยู่กายนี้เว้นห่างไกลขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองให้สมองอาคาอะไรสมองอาคาอะไรผู้เดินป่าบางตุงจริงยาได้มีค่าของผู้แนวอะไรจากจางเป็นเดิมเมียจังใดกันในผู้ไรริวบอนถอยทางหัวขีละกันยันนบต่อยต่ำขึ้นคุณให้เดิมเมียมาสูงกว่าเขาผู้ที่มาลามลองสมองของข้าจะไว้ป่านมาเดียละคนเดิมเมียคนแดนนุ่งแต่ผู้คงคงกะบอปานนับแต่ด้านผู้ขันในแข้งทางใดนับแต่ด้านผู้ขันแข้งทางใดบ่นั้นเด้อมีกืนบ่นั้นเลี้ยงกันลำลองลำลองละพระคุณนูเจ้าพระคุณนูเจ้าผู้เทียมไก่ยาแดงคอยมาเลื่อมตั้งตัวขาผู้ลำ เอาหันนี้มือนี้เป็นวันเต้าเอาบุญคุณพอคนมาสว่างแน่นเต็มกว้างกว่าสนามคนไหลมาจากน้ำห้องโฮโซบุญด้วยนะคุณของผมผู้ที่รับวันนี้หมอลำที่จะมาแล้วพวกคนแซวแน่นลางาร้อนดื่มเมียแล้วก็ฟังเก่ามือคอยจ้องใส่บุญว่าจ้างผมแม่นได้แล้วเท่าแก่กะดีใจแม่นไผ่ไผ่ที่กะยินดียกโลไปหาถึงเสียได้เห็นว่าคนก็พระโคลำซ้ำหัวละสมควันดื้อพินน้องมาแล้วเจียวฟังคักคักเด้อบวกเจ้ามืออื่นเสียนใดสิเด้อพ่อเสียใจภายหลังผู้ที่ฟังลำน้อยลำน้อยไผ่ได้ฟังลำข่อยสีปีกับบ่เปิดบุญเด้อแม่บุญจะเกิดจังละบ่เห็นข่อยเทียละยามปุ่มมาฟังอยู่นี่ใครแน่บุญไหลปุ่มนั้นเด้อเรามาคิดเสียใดผู้บ่เห็นนอดคนบ่ได้ยินคำเบาอีกจักน้อยไก่ตัวหมูเจ้ากลับขึ้นเมื่อเปลี่ยนลาผู้โยเฮียนกาให้พอเห็นหน้าสู้คนละไปเด่นนอได้มาพบมาพ่อหลุดพ่อแม่บุญตาลาจะมาฟังจะผู้ที่เดียวปีนนินลาผู้เดียนลันที่ลาผู้ปีนลังกังฟังกันอย่าได้ปากจิตบึ้งดื้อบึ้งอยากเก่าสันหันหน้าฟ้าฝนละทุนทุกสันแดดกันเผาหัวอดทุนดื้ออดเสียวโตละผู้แลนซ้ำบานมาพากันไปหากาเจียวขึ้นเบินคำนี่ละพ่ออยากได้ผมมาลำละพองพองว่าเอาเงินจางพองขอ จนตาสวดแม่ละหมอหลอดอ่อนจนเบิดดีละออกเดือลุงออกจนอิดพอแห้งจะได้ลงคำเอาบาดนี้สมใจจะละนอนละในกันอย่างละขามาเอาก่อนได้บ่ดำให้บ่กีละตุกตุกสิ่งได้มาไปเอิดไอ้คุณเฮียเรือแม่นจนจนละมาลำวันดีผู้ใดดีละบ่เป็นที่ตึงกระแสทางยาพอเอาละนอนนี่สิดีให้ซ้ำใดเอาละนานนี่สิดีให้ซ้ำใด เอายกเรียกแหกมาแล้ว บ่ท่านเว้าไปหลายฟังเม็ดฟังหน่วยหมอลำไฟยิ่งบานีสีเตือนเตือนมาแค้น อันนี้นางตบมือเซื่อๆแม่เขาเสียว่าคนย่านผัว เออลูกฟ้อนจังเสีย อ่อนซ้อนแถวน้ำบัดเนี่ย ฟ้อนดีๆจะให้มันมืนเด้อล่ะแม่มันแดงจืน อังหันนี่หันนี่ละขนซ้ำนี่เอาละขนลุงโนลุงสิจุงก่อนหลังละผู้ฟังมันยืนมันยืนละสิเดินไปนาก่อนมาต่อเดินไปนาก่อนมาต่อเอาละนอนนี่ละบางละบันบอนเดินน้อยนั่นนะ เอาหันนี่พอวันแล้วโยละยาเดินจอดเสียตัดดอนดงนาปานาโมพันสันละพี่ไสดันโนแมนเดินขอดาโมเมาเก่ายาละเรื่องนั้นแล้วละปะคงสร้างจานตันนำมุงโนแมนเก่าเลี้ยวบาเดียวบาดันดงดันลาในดินทางนั้นสะพอแต่กาสมุทรหนังสือไอ้ไหลสุนลุ่มดันลุ่มดันลุ่มพันเรือจีนทะเลจีนพันปีละจักวันหนังสือจีนมันละกะบนได้ไปใหญ่สุนจมฟังละพโยกจังนั่นโบราณคงสารดวงจากสู่ไตยานไฟอาจารย์ลงตาหนังสือจมบังบาลงละบังวังวังปานนุ่นสวบซ้ำตีได้เกิงกลางละผู้น้องจากนั้นแม่นสร้างขึ้นปังขนมา มอนิเตอร์อันไม่ล่ำขึ้นจากน้อยนะครับบัดนี้ครับ ว่าหันบอกเอาลงพัดนี่บอกเอาขึ้น เอาซ้ำเก้าก็ได้ดอกไปมันหูอื้อบัดนี้ นอกจากนั้นแม่นสร้างขึ้นฟังคนมาจังได้เป็นนำมูมูตูรุมเก่ากุศลสันเท่าคนละมาเก่ายังก้าวนั้นแล้วละนั่นละพันสองแจ็บปองยังดันดงดันละเมืองอันนั้นลือซื้อเมืองเวสันลีเจ้าสิทธิทำบุญสูงไฟสันสาลาเถือมองไปกาตะเลปังวังวังนั่นนางนั่นแล้ว นี่รูปแบบหมอลำก่อน ต้องถือผ่านจังหน่อย เมืองอันนั่นแหละซื้อเมืองไวสลีเจ้าเศรษฐีทำบุญส่งไพศาลสารถึงมองไปกาตะเลบางวางวางนั่น นั่นเดินลาไปยอดพอวองไปพอมูนามูวางเอกลพันตุลาปโยกยังโยลาพอมูลาพันทางตุกลุงวังโนลาเมนาลงเบิ้นว่าทะเลเป็นบึงหัวใจเป็นบึงมาลาโมลาวังตัดปังคุณสันโลใหญ่สนามโมข้างยังสันลาผู้จังตันลีสู่วัตลังบอนยาบลมผ่านมาตัดคุณสันลัวโนแม่นเลยลาบาลิการุมาไปปอปะทาสมก่อแจวก่อกุงก่อกวนนั่นนานั่นเด้อนะโมโมโลใจสู่มนลมละกับมญาณญาบุรีเรียนเรียนไหลไปไปเปียงยังยังเดินยังไว้แขนเลียบไปตามทางเลียงเลียงลาพวกยังกำควันละลุนสอนยังวอนสุนท่านล้านอยู่สอนลมสอนสอนสับสารตีมะละกาผู้หับดูกะน้ำคุณสันลัวโนแม่นเลยกะมาลงตามปอดปวงและนั่นแล้วนั่นแล้วเวลาปลาปลาปอปวนาลองสองดูเต็มเป็นบ่อรูปโคในโมนาโมสับกายาบเดินน้ำฉันกันมาทั้งเจ้ามีก่อนไม่ไม่เจ้าทั้งนโมโตวายันแต่กาเงินก่อนก่อนแก่ว่าจังไดบัดนี้ได้บัดนี้ได้อยู่จ้างเดินไกลเอ็นละพระไพวันผัดปาตาลาลิมมันสาละเรือลันหน่อยทางนโมเจ้าต่ออินแต่ยอดบ่ว่าผู้ใดพ่อนังเอาสีหน้านวลมัวละมวนไว้ก่อนตอนนั้น อ้าวสวดสวดจักบาทเนี่ยคุณแม่ จังสี่ในแม่พ่อมีแห้งอกแห้งใจอยู่ปัดนี้เอาเพราะฉะนั้นแล้วจ้าบ่เป็นการน่านบ่เป็นประโยชน์หันไว้มาทางไฟนักดนตรีสักก่อนละพร้อมรบตบมือกันเรียบร้อยแล้วไปกันพร้อมรบตบมือกันเรียบร้อยแล้วบัดนี้สีเต้นเต้นใส่กันใส่ตัว ขอบคุณครับบัดนี้ล่ะผู้ฟังลำเปลี่ยนเด้อแม่เด้อพวนใส่บ่แล้วยังเอาเงินใหม่หมอลำอีกอยู่จะแม่นดีให้ กันผู้นั่งเก้าอี้เฮ็ดคือกันเบิดคือเสียแม่นดีก้อนนี่อยู่ดอกแม่
อ่าเฮ็ดหยังกันว่าหันแม่จ๋าอีแม่ เออเหลียวหมอแค้นเด้อครับเด้อบ่ท่านใดเพราะว่ายืนอยู่น้ำกันสามคนเออได้สองคนลูกก็เลยอยากอายหมูได้แม่บัดนี้แม่ เออเอาไม้มั่นคบกันซะก่อน เอ้ยคนจะได้มาผู้งามแท้เออทั้งใส่แว่นตาขนาด เอ้ย ที่ เออมีผัวกับว่าไปหยังดอกแม่ เออใบสีม่วงม่วงมุ่นนั่นก็เอาให้ลูกโลด ครับขอบคุณครับ คนมาผู้งามครับแต่
ถึงผู้งามถึงใจดี เอาเด้อผู้นี้ลำพอเขาเป็นจังสละคุณพอสัทธาพันลันมาละเด้อแม่นเป็นก่อนแม่ละเป็นก่อนเสียดอเติมตามเรื่องเสียเรื่องเป็นก่อนไปล้อละบางวันมนเรื่องเป็นก่อนไปล้อละบางวันมนละไอ้สัตว์ไทยเด้อแม่นพี่น้องพี่น้องละฟังเรื่องวันดีมักจังสันละผู้ว่าทางผมสมเด้อเมียผู้ดีบอนดีแม่ละบอนลีวันลำบันดีดีบอนดีสัทธาฟังไว้ ฟังไว้ฟังเอาเด้อละพอเอาลันน้องละน้องแม่นหาดีอานี่สิดีแท้สำใด ยกแรกแหกหมานข้อบ่ท่านห่อนฝ่อนบ่ท่านแอนสำรถไฟกำลังออกจากสถานีหาความดังบ่ท่านมีหาความดีบ่ท่านใดมอนิเตอร์ขึ้นจักหน่อยเพิ่มเอฟเฟกต์พร้อมเด้อครับเด้อไม่ลำ บ่ท่านเกี่ยวกันปันไหนดอกกินมันบ่ท่านได้ออกปันไหน เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดให้มันมีกินอยู่เดี๋ยวเนี่ย เอาละนี่ขนมพื้นใดมันรักอะไรสมดามาดูนึกนึกเด้อแม่ถึงนักถึงเกินนะเรื่องจับพวกไรแนวคุณป่าคนซื้อซื้อละเด้อบ่ไว้หน้าแม่ละไว้ตาไผมันต่ำสร้างคนซื้อซื้อละเด้อบ่แม่นเสือละเด้อบ่แม่นสร้างทางยานบ่มี ผมมาล่ำมาพี่นั่นหน่อยดาวเหนือ ฝากซื้อฝากเสียงเลี้ยงน้ำให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องฝากไว้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนจักผู้จักคนเด้อแม่เด้อ เออมาฟ้อนเป็นหมูลูกหมูเต่าจังสี่ละ เอาเด้อผู้นี้ลำพอเด้อมาพอเด้อละแม่นปลานีฟังเสียงหยาฟังเสียงคืนคืนคืนของคืนคืนของเสียงทรงลายแขนสูดคะแนนติดแต่พอเลี้ยงกันละพวกคนเบิดปลามาดูมาเบิ่งคนเบิดปลามาดูมาเบิ่งคนลำคนเสือลำเข้าใส่กันละพอยันแล้วแขนมาแขนนำจับลำลำเด้อแม่ลำหมดละนอลำนอลำบ่ใส่แขนหนังจนลำแขนจบบ่ทับลำเล็งติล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 ิงติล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 ิงติลิลิลิเด้อนอนวันเด้อ ลำนั้นเด้อมาสีโยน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 บายันจันใส่แขนสวนเสนียนเด้อแม่นลายสลาเป็นอามาเต็มปูก็จักไปทำโนละแม่นแต่กีบแต่กีบพอเดิมเขาเรามาหากเพียงละมือเด้อแม่นได้เบาได้เบาเขาป่าไผ่หนาพี่นั้นเด้อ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 พี่นั้นเด้อที่พานางลัดนะนางลัดป่าพงดงอ้อยเถียงหน้าหน่อยปใจลอยกลางตรงละบ่หยุดอยู่ยันละเจ้าหันเป้าแก้แดงแดดวัตวันไว้ลงเลียงไว้แค่หล่อเบิ่งมันกันท่าโนกันหาเด้อแม่นขันเจ้าละแม่นขันเจ้าบาเร่งเอาในป่าในป่าในป่าเด้นอนวนเลย ขอเสียงคนบ่ยานผัวนี่ โอ้ยก็สิมีสามคนนี่ละเนาะอยู่หน้าห้านกระไดเบิดหมูนี่ เบิดบ้านก็สิมีซ้ำนี่ละผู้บ่ยานผัวนั่น กันผู้ยานผัวเพิ่นบอกกับบ่กล้ามาฟ้อนจังสี่ดอกมันก็เสียนางเก้าอี้อยู่กันผู้ได้ยานผัวนั่น สิบนิ้วผมขอกับการสิบนิ้วผมขอกับการเสียงจากพี่นั้นรอเพลงส่งมาเป็นลำจงได้เมตตาเป็นลำจงได้เมตตาช่วยการุณาเจียผมนานๆเสียงหวานบานละมอนำคนใหม่ขันแม่นไฟซึมเศร้าสิเป็นเงาเงาในใจบ่ฟังเอาเสียงเพลงเสียงลำแกงห่วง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 ที่สวนเจ้าสีควันไข่เสียงจานไว้อายจากใจบันตุงพี่ป้านาลุงช่วยเกียร์ผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเกียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาผมไปได้ สวย แฟนลำด้วยเจียผมด้วยแม่นผมจะมวยผมไม่ลืมพักให้คอยเชียร์เดินทานเหลือพี่นั้นสิบ่ลืมพวกท่านละพี่นั้นเสียงดังคือกองคือกองก็คือกองคือกองให้เสียงลองต่อเพลงมาเสียงจงมาจากแฟนตัวลาทุกคนเมตตากับผมบ้างมิตรรักเมตตากับผมบ้างกระผมบาง แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเจียผมด้วยแม้ผมจะมวยผมไม่ลืมพระคุณให้คอยเชียร์เดือทานเหลือพี่นั้นสิบ่ลืมพวกท่านละพี่นั้นเสียงดังคือกองคือกองก็คือกองคือกองให้เสียงลองต่อเพลงมาเสียงมาจากแฟนทั่วลาทุกคนเมตตากับผมบ้างมิตรรักเมตตากับผมบ้างกระผมบางเออ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ เสียงตบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังแรงใจของพี่ของน้องเบิร์ดสุขุสุคนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกันบ่มีหมอลำกับบ่มีความมวลความเสื่นกันบ่มีพ่อแม่พี่น้องมาฟังลองฟังลำกับบ่มีหมอลำในมือนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ